คลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อเป็นแนวทางเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนเล่นการพนัน
ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกอง ทองไหลมา สาธุ
สวัสดีครับ เอฟซี แฟนคลับร้อยทรัพย์นำโชค มื้อนี้แอดมินมาที่บ้านหลังหนึ่ง เพื่อมาตามหาตัวเลขฝากเอฟซี มาฮอดมาถึงบ้านของคุณแม่แล้ว ทราบข่าวแม่เพิ่นฝันดีฝันแม่น เลยสิไปถามความฝันเพิ่น แล้วแปลความฝันของเพิ่นเนาะ หากท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว เอฟซีเข้ามาแล้ว ฝากคนละไลค์คนละแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินร้อยทรัพย์นำโชคนำแน่เด้อ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่แจ้งเตือน มาฮอดมาถึงบ้านของคุณแม่แล้ว ก็ไปพบไปพ้อกับคุณแม่ได้เลย สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้แอดมินร้อยทรัพย์นำโชคทราบข่าวว่าคุณแม่ฝันแม่นฝันดีเนาะ เลยมาถามความฝันของแม่ ว่าแม่ฝันจั่งใดแน่เนาะเมื่อคืน หรือหลายคืนแล้ว
ฝันมาหลายคืนแล้ว ฝันเมื่อคืนวันเสาร์ คืนวันเสาร์ก็ฝันว่า ไปขุดปูกันสองคน
ครับ
ไปขุดปูกันสองคนก็ ไอ้เขาก็ขุดเอาขุดเอา แต่เราขุดรูเดียวได้ปูสามตัว
ขุดปูรูเดียว
จ้ะ ได้ปูสามตัว
ได้ปูสามตัว
จ้ะ
หมานตัวนี้บ่ต้องขุดหลาย
บ่ต้องขุดหลาย เอาปูมาเลย แล้วก็ความฝันแค่นี้แหละ ตื่น ตื่นแล้ว
ฝันว่าไปขุดปูกับสองคน
จ้ะ
คนหนึ่งก็ขุดไปขุดไปขุดไปเรื่อยๆ
เขาก็ขุดได้ไปเรื่อยๆ
ได้ไปเรื่อยๆ
ไอ้เนียงเอ้ย ป้ายาก เออ ไอ้เนียงป้าขุดไม่ได้หรอก ป้าขุดได้รูเดียวได้ปูสามตัว แค่นี้ป้าก็เอาแค่นี้แหละ ก็เลยตื่นเลย
ได้ปูมาสามตัว มันจะพอกินไหมเนี่ย ปูสามตัว
อ๋อ <laughs> พอเหลือเฟือ
เออ
เราไม่โลภไง เราไม่โลภ เอาแค่สามตัวพอ
พอกินเนาะ
จ้ะ
พอกิน พอป่น พอแจ่ว
ใช่
แล้วที่ผ่านมาคุณแม่มีความฝันอะไรไหมที่เกี่ยวกับตัวเลขบ้าง
ก็ไม่นี่นะ แต่ตีเอาเอง แล้วปูสามตัว ปูก็ตีไปแล้ว ตีตัวเองบอก 183 ตีเอาเองเลย
183
183
ได้ปูมาสามตัว เผลอๆ ได้สามตัวเด็ดๆ ดินี่
เออ เพราะว่า
เออ ปูสามตัว สามตัวเด็ดๆ แน่เลย
รูมันก็รูเดียว แล้วก็รูเดียว แล้วก็ปูก็สามตัว
ปู
ก็สามตัวก็เป็น 183 138 อะไรอย่างนี้นะ
183 138 ถ้าอยู่ในรูมันไม่ใช่ศูนย์บ่
ไม่ได้ตีเอาศูนย์นะ เพราะว่าเราคิดว่ารูเดียวเราขุดมาแล้วอะ คิดมาแล้วก็เลยเอาตีเป็น รูเดียวมันก็ 1อยู่แล้ว
อ๋อ
รูมันก็ 8
หรือจะลดมัน 0 ก็ได้เนาะ ถ้า FC แปลดู
จ้ะ ก็แล้วแต่
FC แปล
แล้วแต่ FC จะคิดเอา
จะแปลเอา แต่คุณแม่แปลเป็น 1 เนาะ
จ้ะ
183 คุณแม่
แต่ก็มาคืนวันอาทิตย์ คืนวันอาทิตย์ก็ฝันอีก
ครับ
ฝันว่าไปวิดบ่อ ไปเห็นคนอื่นเขาวิดบ่อกันเต็ม เอ๊ะ พวกนี้ทำไมมาวิดบ่อกูทำไมวะ อันนี้มันบ่อกูนี่หว่า เขาก็ยิ่งจะวิด ไอ้เราก็ไปวิด ไปวิดไปได้เต่าสองตัว ได้ปลา ได้เต่าได้ปลา อย่างละสามตัว สามตัว
อย่างละสามอีก
เออ อย่างละสาม เต่าสอง มันมีสองอยู่เต่า
ครับ
นั่นแหละ แค่นั้นแหละ ยายฝันไม่ยาวหรอก ฝันแค่นี้แหละ ฝันแล้วก็ตื่น
ฝันว่าคนมาวิดปลา ปลาก็เป็น 8 อีกไหม
ใช่ ปลาก็เป็น 8
แต่
ตีก็น้ำก็ 1 อีก
น้ำก็ 1 อีก มันเป็นเลขตัวเดิมเนาะ
เออ เป็นเลขตัวเดิม
เท่ากับฝันย้ำนะเนี่ย
จ้ะ เราฝันแค่นั้นแล้วก็เราก็นอนเสี่ยงด้วยน่ะ เอาเขียนใส่ใต้หมอน คือ 183
183
ใส่ใต้หมอน แค่นั้นแหละ ก็ยายไม่เคยฝันยาวหรอก ฝันแค่นี้แหละ
ครับ
ไม่รู้มันจะออกหรือมันไม่ออกก็ไม่รู้นะ แล้วแต่ FC จะพิจารณาเอา
เป็นแนวทางเนาะ
จ้ะ
เป็นแนวทาง คันมักกะตาม บ่มักกะผ่าน เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ใช่
เป็นแนวทางให้ ที่แอดมินมาตามคือเพื่อมาตามแนวทางให้ เพื่อ FC มัก เพื่อ FC ชอบก็ตาม บ่ชอบก็ผ่าน เป็นแนวทางให้ในงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2567 นี่เนาะ
จ้ะ
แล้วคุณแม่ที่ตีมาตีเป็น 183 เนาะ
จ้ะ
แล้วคุณแม่หาซื้อ หาจับหาจองไว้ยัง
ก็ยังถามลอตเตอรี่เขาอยู่ไม่ได้
บ่
ลอตเตอรี่ผ่านมาไม่มีเลย 183
<laughs>
หาลอตเตอรี่ไม่ได้
ทั้ง อันนี้เป็นนำมาฝากแนวทาง นำมาฝากให้ FC พิจารณาเนาะ เป็นแนวทางลอตเตอรี่ไทย
จ้ะ
สองตัว สามตัว เพื่อถ้าเฮามีไปหาไว้จับไว้เพื่อได้สองตัวสามตัวท้ายเนาะ
จ้ะ
แต่
เผื่อดวงเราสมพงษ์ก็อาจจะมีมาขายถึงนี่ก็มี มีหลายเจ้าอยู่ แต่ <laughs> แล้วแต่จะดูเอา ถ้าได้ก็ได้
ถ้าได้ หาซื้อ หาจับ หาจองลอตเตอรี่ไว้เผื่อได้สองตัวสามตัว
จ้ะ
สองตัวหน้า สองตัวท้าย
ไม่ได้เล่นมา 3-4 งวดแล้ว ก็เลยมาฝันอย่างนี้ก็เลยว่าจะลองเล่นดู
จะลองเสี่ยงลองให้ดูเนาะ
จะลองเสี่ยงดู
เผื่อมีโชคอีกเนาะ
จ้ะ
ปกติคุณแม่อยู่บ้านนี่ก็ปลูกกล้วย
คุณแม่อยู่บ้านก็ปลูกกล้วย ปลูกไผ่ ปลูก ตามภาษาแม่แหละ
ค่ะ ก็ร่มรื่นนะคะ บ้านคุณแม่ มีต้นตานีต้นหนึ่งที่เขาว่าต้นแปลก เป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่รู้ เพราะไม่เคยสังเกตและไม่เคยได้ดูด้วย
อืม
ก็แล้วแต่ FC เขาจะพิจารณาแต่แม่นะแม่ไม่เคย
เขาบอกว่าผู้หญิงนี่ขอไม่ได้ต้องให้ผู้ชายเป็นคนขอ
เห็นเขาว่าอย่างนั้นเนี่ย
ต้องโสดด้วยร้อยทรัพย์โสดไหมคะ
<laughs> โสดแต่ไม่สด
<laughs> โสดแต่ไม่โสด
อืม
ไอ้ต้องไปหาคนโสดมาขอแม่ตานีแล้วล่ะ
แล้วคน แต่คนหน้าตาดีด้วยนะ
โอ้หน้าตาดีด้วยร้อยทรัพย์ผ่าน
<laughs> เพราะว่าแม่ตานีเขาก็อันนั้นแหละ
อืมอ่ะ
อืม
นะคะ ก็มีต้นตานีนะคะ ที่คุณแม่ปลูกไว้นี่ก็เป็นต้นแปลกอีกต้นหนึ่ง
ไอ้เจ้านาคน
อืม
ออกเครือแปลก
อืม แต่แอดมินไม่เคยเห็นเครือกล้วยตานีนะเพิ่งมาเห็นมันแปลกมันแปลกกว่า กล้วยอย่างอื่น มันมีกล้วยอะไรกล้วย
มันมีกล้วยตีนเต่า
กล้วยตีนเต่า
กล้ วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้า
แล้วก็กล้วยหอมเขียว
อืม
ที่บ้านนี่ปลูกสามอย่าง
อืม
กล้วยตานีตีนเต่า กล้วยน้ำว้า
อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยตัดทิ้งเกือบหมดแล้วเมื่อก่อนตรงนี้เนี่ยเต็มเลยเนี่ยเพิ่งจะตัดเองเพิ่งจะตัดปี
เออ
ยังไม่ถึงเดือน
เขาว่ากล้วยตานีก่อนมันจะออกปลีออกเครือนี่เขาว่าขอโชคท่าน แม่ตานีเขาจะให้แม่นนะ
ต้องให้ผู้ชายเป็นคนขอ
อ่า
มีเคล็ดลับด้วย
อ่า
มีร้อยทรัพย์เท่านั้นแหละที่จะน่าจะขอได้
อืม แต่ถ้าขอจะขอ ตอนไหน ถ้ามีช่วงค่ำๆเดี๋ยวเขาจะขอดี
ขอเลขช่วงค่ำ
อืม
ค่ำ
อืม
ก็ต้องมาอีกรอบแล้วแหละ
อืมช่ว
11:42
งค่ำแหละอืมเออขอย้ำตัวเลขจากคุณแม่อีกครั้งหนึ่งก่อนนะ เลขตัวไหนเนาะมัน
ย้ำก็ตัวเดียวเท่านั้นแหละ
นั่นแหละก่อนจบคลิป
831 นั่นแหละ
831
883โอ้ดู831
อ่ะ
183จะพูดอะไรเลยกลับ
183 <laughs> เลขตัวเดียวนะกลับไปห
กลับไปกลับมาน่าจะถูกก็ได้
รือ FC จะมาจับ แบะจับแยกเอาก็ได้เนาะ
จ้ะแยกเอาก็ได้เพราะว่ามันตัวเดียวกัน
แยกเอาก็ได้ อืม ตัวเดียวกันฟันสอง
831มันก็ตัวเดียวกัน
ฟัน 3 คืนซ้อนเนาะ
จะสอง
2 คืนซ้อน
เสาร์อาทิตย์เพราะว่าโบราณเขาบอกว่าถ้าหากว่าฝันวันเสาร์
อืม
เจมมันจะได้แก่ตัวเองไง
อ๋อ
จะได้แก่ตัวเองว่า จะสำลิดผลเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะ
ครับ
ดูในหนังสือทำนายฝันนะ
อืม
เราคิดตามเอาอย่างนั้น
ครับครับ
ได้เรื่องของตัวเลขนะคะ
ก็
แล้วก็ได้เรื่องของ กล้วยด้วย เดี๋ยวมาติดตาม
ขอขอบคุณคุณแม่ฝันแม่นที่มาให้ความฝันแปลความฝันเพื่อเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงทายสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยในเดือนนี้เนาะ ถ้าท่านผู้ชม FC ชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อให้กำลังใจกับแอดมินนำเด้อ และอย่าลืมกดกระดิ่งเมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่สิได้แจ้งเตือน แอดมินร้อยทรัพย์นำโชคขอให้เอฟซีทุกท่านโชคหมานร่ำรวยกันในงวดที่ถึงนี้เด้อ สาธุ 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 สวัสดีครับ